เอาละครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบแสงกันดูนะครับระหว่าง TT Audi นะครับกับ Accord นะครับที่เปลี่ยนไฟหน้าเป็น Projector Bi LED นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Wolf จากแบรนด์ Aozoom นะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงความสว่างกันเลยนะครับมาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับเจ้า Audi TT นะครับนี่เป็นโปรเจคเตอร์โรงงานมานะครับ LED เลย ให้ความสว่างเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ Accord นะครับ ตัวนี้ Bi LED จะเห็นได้ว่าแสงจะคมเข้มกว่า มี cut off ที่ชัดเจนกว่านะครับ ตัวนี้สว่างมากกว่าเลย เห็นไหมครับ เราก็สามารถทำรถหลักแสนให้เป็นหลักล้านได้เอาละครับผมนี่นะครับ จ่ายแค่เงินหลักพันนะครับ ได้ไฟที่สว่างคุ้มค่ามากกว่ารถระดับหลักล้านนะครับ ความสว่างก็เห็นเปรียบเทียบกันชัดเจนนะครับ คนไหนมีปัญหาสงสัยนะครับ สอบถามตามด้านล่างนี้ได้เลยครับ TT Auto Xenon ยินดีให้รับบริการทุกสาขาครับ
Stop, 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 stop.